ด่วนด่วนแม่น้ำหนึ่ง เจ๊ฟองเบียร์ คนไทยบ้าน แนวทางรัฐบาลไทย สิบหก ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็มาพบกันกับช่องแม่น้ำโขงมาแชร์ วันนี้ก็แนวทางเด่นแนวทางเด็ด แนวทางดังๆนะคะ มาแชร์ให้ท่านผู้ชม แนวทางลำดับที่หนึ่งเป็นแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์จากกลุ่ม วี ไอ พี แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เห็นใบอื่นก่อนหน้านี้คือของปลอม ฟันที่ห้าชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก เก้าห้าหก นะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ ไอ ดี ไลน์ ตามภาพเลยนะคะ
เก้าห้าหก ก็อย่าลืมไปตัดเล่นสองตัวนะคะท่านผู้ชม เก้าห้าเก้าหก นะคะ ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปหยิบจับจองลอตเตอรี่กันไว้เลยนะคะ ก่อนอั้นก่อนเกลี้ยงแผงนะคะ ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เจ้ามือมักจะอั้นอยู่เรื่อยเลยนะคะ ถ้าไปตรงกับเลขของใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็ไปต่อกันที่นะคะ คนไทยบ้านนะคะ ก็ฮิตฮอตกันเลยทีเดียวนะคะ กับแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ งวดวันที่ สิบหก ก็ให้มาแล้วนะคะ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดห้าสาม ชุดสองตัว หนึ่งห้า ห้าสาม หกห้า ห้าเก้า และเจ็ดเก้านะคะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ชุดสามตัวก็ไปตัดเล่นเอานะคะ ถ้าชื่นชอบ
แนวทางต่อไปก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก ของแอดแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อเพจนะคะ เป็นแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง ก็ให้วิ่งรูด หก และ ห้า ฟันที่ หก ชุดสองตัว หกห้า หกสาม ห้าสาม ตัวกัน เก้าห้า เก้าสาม และ เก้าหก ชุดสามตัว หกห้า สาม เก้าห้า สาม นะคะ ตัวเลขก็ไปในแนวทางเดียวกันนะคะ สาม แอดมินนะคะ แอดมินเจ๊ฟองเบียร์ แอดมินคนไทยบ้าน และแม่น้ำหนึ่งนะคะ ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปหยิบจับจองลอตเตอรี่กันไว้นะคะ หรือว่าหาซื้อที่ไหนได้ก็ไปเสี่ยงโชคกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินแม่น้ำโขงด้วยนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ